ศพเหมือน
ศพเพิ่ม
แล้วยี่สิบสามไปแล้วยี่สิบสาม
เอาบัญชีการบัญชีหันหน้ามาเลยเร็วการบัญชีเร็ว
แดงแดงนั่งจานนี่แน่ นั่งตรงจานนี่แน่ฮะ
เป้นั่งกอดเข่าอ่ะนั่งกอดเข่าอ่ะ
ใครไปหนูไป
ทรมานทรกรรมอยู่แล้ว
มามามา
คือแล้วถอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ไม่ให้ขึ้นลง ปึ๊บนี่ ได้นาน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 
ถอไปเลยถอไปเลย
ไม่เอามากัน
ไปไปที่เทียบขับไป
อยู่บนล่างไงนะ
ถอไปเลยเขาว่า
ได้ความเลย
ตูมไหม
อะไรไม่ทำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กันนั่ง เอ่อ
โบกมือ
แปดหมู่บ้าน
เชือกเพิ่มไหม เรือ
ครับก็ตอนนี้ชาวบ้านก็ขาดเรือครับ ก็ได้ทำแพพอช่วยเหลือตัวเองกันได้ครับ ขาดงบประมาณที่จะมาซื้อเรือ
แพนี่ทำจากอะไรบ้างครับ
ทำจากต้นกล้วยไม้ไผ่มั่งอะไรมั่งครับก็หลายๆบ้านก็ใช้ช่วยเหลือตัวเองเป็นได้เป็นบางส่วนครับ บางส่วนก็ ใช้เรือแต่ก็ น้อย ครับ
แล้วกี่หมู่บ้านนะที่ถูกน้ำท่วมเดือดร้อน
ของผมแปดหมู่บ้านทั่วหมดเลยครับ
รวมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ของตำบลงิ้วรายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์